วันนี้มาป้ายยาเพื่อนๆที่ชอบการ Shopping แบบเราค่ะ ไป F ของมาจากร้านนี้ค่ะ แอปส้มนะจ๊ะ เห็นว่าเป็นสินค้าใหม่ แล้วที่สำคัญคือถูกใจค่ะ รถเข็น Shopping แบบพับได้ แค่เห็นสีน้องเนี่ยก็น่ารักแล้วค่ะ สีพาสเทล cute สุดๆ ที่สำคัญคือพกพาไปไหนก็ได้สะดวกมากๆ เพราะว่ามันพับได้ค่ะ แค่กางออกมาแล้วก็ประกอบก็ใช้งานได้แล้วค่ะ มีที่จับปรับระดับได้ ตอนประกอบใช้งานตอนแรกก็ง่ายมากเลยนะคะ มีคู่มือมาให้ด้วย แต่ไม่ต้องดูคู่มือก็ประกอบง่ายมากเลยค่ะ แค่หมุนๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว วัสดุก็ดีนะคะ ไม่ได้กองแกงเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ที่สำคัญคือนั่งได้ด้วย เวลารอคุณแม่ Shopping จุได้เยอะมาก ของหนักๆเนี่ยก็ไม่ต้องถือให้เมื่อยมือแล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ จะซื้อเยอะแค่ไหน รถนี้ก็เอาอยู่ค่ะ ชอบมากสะดวกมากค่ะ วันนี้จะพาน้องไปตลาดกันค่ะ ใส่รถก็ง่าย กางออกมาก็ใช้งานได้เลยค่ะ สีน้องเขาเนี่ยสะดุดตาหลายๆ คนมากเลยนะคะ ที่สำคัญสะดวกกับเรามากเลยค่ะ ใครสนใจซื้อที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ที่หน้าโปรไฟล์ด้วย ดีจริงค่ะ ไปตาม